วันนี้หม่าม้าสั่งอะไร มี3กล่อง3กล่อง
เฮ้ย กลางนิ้วดีกว่าคอปเตอร์กลางนิ้ว
แบบนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แบบนั้นดีกว่านะมี3กล่อง
นี่1 2 3 4 5เอ้ย
มีที่ไหนแล้ว
มี แค่3กล่องเลย
เปิดกล่องไหนก่อน
เปิดกล่องใหญ่กล่อง
กล่องใหญ่ก่อนนะ
เอ้ย เดี๋ยวก็หา
เดี๋ยวป๊าป๊าช่วยตัดก่อนเดี๋ยวมือแหว่งอีก
นี่ไม่ใช่เป็นของเย็น
ไม่ใช่เป็นของเย็น
หน้าตาผิดหวังมาก
ชิซ่าชิซ่าชิซ่า
อะไร
ชิชู
ทิชชู่ไม่ใช่ทิชเชอร์ นี่เรามาถึงจุดที่ต้องสั่งทิชชู่ทางออนไลน์แล้วเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้เยอะมาก
สงสัยต้องเอาไปแจกเพื่อนที่เรียนนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้เป็นผู้หญิง ผู้ชายกับผู้หญิง
อ๋อ อืมมีสองสี
ใช่มีสองสี
จากเพื่อนเหรอ
ใช่แจกเพื่อน
อืมโอเคกล่องต่อไป
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20แต่เปิ้ลก็ เอาไปแจกคุณครูได้นี่แต่ไม่พอต้องแบ่งกันบ้าง
อืม
เดี๋ยวโอเค
โอเคกล่องที่สองมาม่าสั่งอะไร
เดี๋ยวไป ยกอันนี้ไว้ข้างล่างก่อน
มันคืออะไร
ไม่ใช่ของเล่นคอปเตอร์นะแต่เป็น ที่เก็บของ
ที่เก็บของเหรอ
ใช่
ไหนที่เก็บของแบบไหนมาดูสิ มันไม่ใช่ที่เก็บของแล้วล่ะคอปเตอร์
คอมพิวเตอร์
มันเป็นคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดของก็บอกอ้าวแต่ก็มีเยอะนี่
อันนี้ของมาม่าแหละ
โอ้ยเหรอ
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาไหม
กระเป๋ามีกระเป๋าให้ใส่มีสองสีสีชมพูกับสีเขียว เดี๋ยวป๊าป๊าดูสิมันใช้ยังไงเนี่ย
ได้ยังไง
เป็น USB เหรอ อ่ะเดี๋ยวลองเอาไปให้มาม่าใช้ดูแล้วกันเนาะเราเก็บ โอเคเก็บ
คอมพิวเตอร์มันต้องมีที่ปิดสิ
<laughs> มันเป็นคีย์บอร์ด
อ๋อคีย์บอร์ด ก็มีอันหนึ่งแล้วนี่
ไปต่อไปกล่องที่สาม
กล่องที่สาม กล่องนี้ต้องเป็นแตงโมเหมือนเยาหวานใหญ่ๆแน่
แตงโมเหรอ จับกล่องเลย อ้าวเปิดเลย
ขยะ
เขาใส่ขยะมาให้คอปเตอร์เหรอ โอ้ยเบาๆอ๋อป๊าป๊ารู้แล้ว อันนี้มันคือกระถางต้นไม้ ที่ป๊าป๊าสั่งเองแหละจะเอามาให้คอปเตอร์ปลูก <laughs> กระถางต้นไม้ <laughs> จะให้คอปเตอร์ปลูกต้นไม้
โอเค
ชอบไหม
สอบเดี๋ยวก็เอาไปปลูกต้นไม้
ยังมีอีกหลายใบดูก่อนมีแบบไหนอีก
โห
เยอะแยะไปหมดเลย
แยะไปหมดเลย สงสัยต้องเอาไปแจกเพื่อนๆ
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวแตก
เฮ้ย ขยะมาไหมเนี่ย
ขยะ
ทิ้งก่อน อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ฮะ นี่เป็นกระถางต้นไม้เยอะขนาดนี้เยอะจะปลูกอะไรอ่ะ
<laughs> ไหนมีกี่แบบคอปเตอร์
ปลูกฟักทอง
ฟักทองเหรอ <laughs> มีเยอะแยะเลยเห็นไหม
ไม่สิอันนี้ต้องปลูกฟักทอง
เหรอและไหนปลูกแตงโมอ่ะ
แตงโมเหรอ อันนี้เหมือนกันเลย
<laughs> โอเคตกลงวันนี้หม่าม้าสั่งอะไรบ้าง
มาสั่ง ที่ปลูกต้นไม้
กระถาง
กระถางใช่แล้วก็ ชิสู้สองแบบมีผู้ชายกับผู้หญิง
เออแล้วก็
แล้วก็คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
จะออกเป็นแบบนี้
<laughs> แบบนี้ โอเคไปได้แล้วมั้ง
บ๊ายบายโอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายชิชูมีปีต้องเยอะเลยนะเนี่ย
ใช้อีกนานเลยแหละ